สวัสดี สวัสดีครับ บ่าวสุพลนะครับ จะมาหัดอ่านผญานะครับให้พี่น้องได้ฟังกันนะครับ เป็นการอนุรักษ์นะครับ อ่า วัฒนธรรมอีสานพื้นบ้านเฮานะครับ เป็นการอ่านผญานะครับ รักษากันไว้ครับพี่น้องวัฒนธรรมของเฮานะครับ นับมื้อสิถอยหลังนะครับ ลูกหลานยุคสมัยใหม่เพิ่นก็ไปตามทางใหม่ของเพิ่นแล้วเนาะครับ เทคโนโลยีซุมื้อนะครับ ตามบ่ทันสำหรับวัฒนธรรมเก่าเก่ากำลังสิหายไปพี่น้อง ยากครับซุมื้อนี้ลูกหลานบ้านเราสิเข้าวัดเข้าวาเนาะ ก็ให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ <coughs> หาทางนะ หาทางดึงดูดวัยรุ่น วัยรุ่น อ่า น้องนุ่งรุ่นหลังนี่เข้าวัดทำบุญทำทานเนาะครับ เบิ่ง อ่า วัฒนธรรมพื้นบ้านเราเนาะครับ ลายลักษณ์อักษรลวดลายเก่าเก่าเนาะ อยู่วัดอยู่วานี่ซุมื้อนี้หายากครับที่ อ่า เด็กน้อยเพิ่นสิเข้าวัดเนาะครับ บ่คือสมัย อ่า เราสมัยบ่าวสุพลน้อยน้อยนี่ โอ้ ปั่นจักรยานไปวัดครับ พู้นล่ะครับ สอบธรรมะธัมโมเนาะ หลักธรรมชั้นเอกชั้นโทชั้นตรี อืม เป็นจั่งใดน้อพี่น้อง ข้าวเกี่ยวกันเบิดแล้วไป อากาศก็ดีเนาะพี่น้องเย็นดีคัก พี่น้องภาคใต้ก็น้ำลดแล้วเนาะ เอาสู้กันไปครับ มื้อนี้บ่าวสุพลนะครับสิมาหัดอ่านคำผญานะครับ เพื่อ อ่า ก็ทันละเก่งครับ อ่านบ่เก่งดอกครับ แต่อยากอ่านเนาะ เว้ย ฟัง ฟังกันแหน่เด้อพี่น้อง ช่วยติช่วยต้องช่วยสอนเป็นครูอาจารย์ให้บ่าวสุพลนำแหน่ มาไลฟ์สดครับมื้อนี้ไลฟ์สดทางช่อง YouTube น้องใหม่ครับน้องใหม่อันใดผิดถูกก็บ่ทันละรู้เนาะ บอกกล่าวบ่าวสุพลแหน่เด้อครับ อยากได้หยังก็ต้องซื้อ ถือเอาเงินไปแลกเปลี่ยน อยากได้บุญก็ต้องเพียร เวียนนำเฮ็ดเรื่อยเรื่อย หาของให้ป่อนทาน เปรียบจั่งคนขี้คร้าน ผู้ใดแหน่แหล้วพอกิน เป็นแต่หนี้แต่สิน ถวิลหาแต่ความคร้าน บ่ทำทานบ่มีได้บุญกุศลนำหมู่พอสิได้ส่งยู้สู้ขึ้นให้มั่งมีซั้นแหล้วพี่น้อง ครับคำพญาครับเป็นบทพญาอวยพรนะครับเป็นหนังสือนะครับของอาจารย์ครูพงษ์นะครับก็เห็นว่าเลาอ่าแต่งออกมาเผยแพร่ได้ดีนะครับก็บ่าวสุพลก็อยากอยากหัดอยากอ่านล่ะครับก็บ่มีวิชาความรู้ดอกครับแต่แต่อยากเฮ็ดเนาะพี่น้องใจรักไปทางนั้นก็เป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมอีสานพื้นบ้านเราไว้นำครับ ยุคนี้สมัยนี้เปลี่ยนไปหลายครับ เด็กน้อยผู้เกิดรุ่นเกิดหลังนี่วัดวาก็บ่พอได้เข้าแล้วเนาะครับพี่น้อง มีโอกาสก็พาลูกพาหลานเข้าวัดทำบุญทำทานเนาะสืบสานวัฒนธรรมเราไว้นำแหน่พี่น้องเอ้ยเว้ายากคือกันครับแต่บ่าวสุพลก็บ่มีเวลาไปเฮ็ดแต่งานครับมื้อนี้ก็จักหน่อยก็สิออกไปขายปลาเผาแล้วครับปลาเผาปลาอบถังมาอุดหนุนกันแหน่เด้อครับ ตลาดเรวัตสมุทรปราการครับกมสามเรานี่แหละครับพี่น้องนะครับแฟนเพิ่นขายนะครับบ่าวสุพลมื้อนี้วันหยุดวันอาทิตย์หยุดนะครับบ่าวสุพลเฮ็ดงานโรงงานอยู่นะครับเศรษฐกิจซุมื้อครับพี่น้องไอ้คนละครึ่งมาก็ดีอยู่เดะบัดนี้เบิดแล้วบัดนี้เงียบคือเก่าแล้วพี่น้องบัดนี้จั่งว่าล่ะครับโรงงานก็เงียบนะครับการผลิตลดลงนะครับเศรษฐกิจซุมื้อค่อยเป็นค่อยไปครับสู้ๆกันครับพี่น้อง อันว่าบุญบุญนี้เป็นของดีอันล้ำค่าแป้งสะพานขึ้นสู่ฟ้าบ่เมื่อหน้าดอกแผ่นแดงบ่มีทางเห็นแล้งเพราะบุญส่งสู่สีทานของดียามใดบุญกุศลมียามนั้นให้ทานซาวทานร้อยทานสิบก็ดีอยู่ผู้บ่ทานบ่มีบุญส่งอยู่ก็จนต้อยดังเดิมซั้นล่ะพี่น้องเป็นใดแหน่เนาะครับอากาศหนาวเนาะอากาศเย็นพี่น้องเว้าพื้นว่าสถานการณ์บ้านเมืองเนาะปีนี้อิหยังบ่พ้อก็ได้พ้อเบิดล่ะครับมีซุอย่างซุแนวแผ่นดอกแผ่นดินไหวน้ำท่วมไฟไหม้สงครามว่าซั้นโอ๊ยปีนี้คักเนาะสิผ่านแล้วล่ะพี่น้องสู้เอาอีกนี่ล่ะเดือนเดียวกันแล้วแม่นแล้วครับบัดปีหน้าว่ากันใหม่ครับอย่าลืมติดตามบ่าวสุพลแหน่เด้อครับน้องใหม่ครับผู้ติดตามก็หลักร้อยอยู่ครับร้อยเจ็ดสิบคนนี่ล่ะมั้งครับ <coughs> สำหรับผู้อยาก เอ่อ ซื้ออยากหาอยากอ่านหนังสือนะครับของอาจารย์ครูพงษ์ก็บ่ได้ว่าโฆษณาดอกของเพิ่นดีก็เอามาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันนะครับ เป็นหนังสือ อ่า พญาอวยพรแล้วครับก็สิมีศาสนพิธี งานทรงงานศพอวยพรเฮ็ดบอกเฮ็ดบุญนี่ล่ะพี่น้อง ดีนะครับซื้อมาหาซื้อมาอ่านไว้ นะครับ เป็นการอนุรักษ์ เป็นในตัวนะครับ อนุรักษ์วัฒนธรรมอีสานพื้นบ้านนะครับ เป็นพญาอวยพรบ่าวสุพลได้มาสองเล่มนะครับ เป็นคู่มือพิธีงานศพนะครับ งานศพก็ เอาเพื่อผู้อยู่บ้านเนาะ อันสัปหลอกสัปเหร่อเพิ่นก็เฒ่านะครับ อีกอย่างนะครับนี่บทสู่ขวัญนี่บ่าวสุพลอยากอยากท่องเป็นนะครับ บทบทสู่ขวัญนี่เราสิอ่านให้ฟังจักหน่อย เสียเสียสิทธิพระพรบวรวิเศษอดิเรกเตโสไสยมังคลาดิเรกอเนกสวัสดี จงมีแก่เท้าพญาเสนาอามาตย์ศรีธาตุราชกุมาร ให้อยู่สุขสำราญตอบเท้าต่อเท้าพิริยาทั้งบุตราและลูกเต้าเอออันนี้ก็ดีเนาะพี่น้อง อยู่บ้านอันผู้เฒ่าสู่ขวัญบ้านบ่าวสุพลนี่ทางสุรินทร์นี่ก็เริ่ม เราก็เฒ่าเนาะจังว่าแหละ ยุคหลังนี่ผู้รุ่นหลังก็ ไปคันได้อยู่บ้านอยู่นาก็ สืบสานไว้ครับ สืบสานไว้ นะครับ วัฒนธรรมพื้นบ้านเรา บ่าวสุพลขอขอบคุณนะครับท่านผู้ชมนะครับที่มาอ่าเบิ่งบ่าวสุพลนะครับเป็นน้องใหม่น้องใหม่ช่อง YouTube นะครับก็อยากมาเว้ามาอ่าให้พี่น้องได้ติดตามกันแล้วครับให้พี่น้องได้เบิ่งกัน เดี๋ยวบ่าวสุพลนะครับสิขอตัวไปอ่าทำอ่า ภาระ หน้าที่ของเจ้าของนะครับ ไปซอยพิริยาปลาเผาอบถังนะครับ เป็นปลาอบโอ่งนะครับปลาเผาปลาอบโอ่งน้ำจิ้มรสเด็ดนะครับ สูตรบรบือพุ่นแหล้วครับทั้งมหาสารคามบ้านเฮานะครับ อุปกรณ์ก็ มาจากทางบ้านเฮาแล้วครับทางอ่า โจบ่าวสุพลสิ ไปขายปลาเผาก่อนนะครับว่างๆบ่าวสุพลสิกลับมาหาพี่น้องใหม่ดอกครับ บ่าวสุพลก็มักร้องมักลำแหล้วครับ แต่ว่าดนตรีก็บ่ทันละมีเนาะจักสิหาทางใดมาให้ มันก็ติดลิขสิทธิ์ร้องได้ <laughs> แต่บ่มีดนตรีพี่น้องเอ้า ขอให้พี่น้องนะครับอยู่ดีมีแรงนะครับ สุขภาพแข็งแรง ให้โชคให้หมานนะครับมื้อนี้วันที่เท่าใดแล้วอืมมื้ออื่นเพิ่นวันที่หนึ่งก็หวยออกก็ ตรงๆเลยพี่น้อง ซื้อตัวใดก็ได้ตัวนั้นล่ะครับ สวัสดีครับผม